กินเลือด
ปุ๋ยจ้า เก็บผัก
ตับนะมันอยู่แถวไหนวะมันบอกอยู่มันอยู่ไรอ่องพี่ว่ะ
ผักบุ้งงาม คนตัวน้อยๆสู้ชีเป่งเลยดูผักนางสิ
โอ้ เห็นมันปลูกผักพี่อยากไปซื้อผักมันมากินจังเลยก็พูดเล่นๆนะ
โอ้ นั่นแหละ
เราก็ไม่คิดว่ามันอยู่ใกล้กันขนาดนี้
นั่นน่ะ แฟนคลับแฟนคลับ FC นางนะเนี่ยมาเนี่ย มีแต่ FC นาง เสียดายรีบลูกแฟนพี่มันก็มาไง
มาไกลด้วยนะ <laughs> คนมาจากโครุญาหนู
จากโกลุญาเลย อยู่โกลุญาพี่อาลี
พี่อยู่โครุญาสิ
โกลุ
สวัสดีค่ะ FC มาหานะคะ
มาเที่ยวค่ะ มาเที่ยว
มาเที่ยว
รู้จักหลายปีแล้วเพิ่งโผล่มา ค่ะ FC FC
ใครหลายคนอันถามว่าอันบ่มีคนไทยมาหาจ้าเถื่อมาเด้อ
มา ฮะ นี่ไง มาเด้อขวัญเอ้ย
มาอยู่ทำไมจะไม่มา
นี่ไง พี่อาลีมองหน่อยเนี่ย
มาแต่ว่า
น้องเขาจะเอาลง FC
เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
พี่อาลีก็มาจากกาลิเซีย
โกลุยากาลิเซียนี่มาจากเลออนค่ะ อยู่เลออน
ตัวปุ๋ยเองก็อยู่เลออนนะคะ
แต่ก็เพิ่งจะเห็นนี่แหละค่ะตัวเป็นๆ
มึงจะเห็นกันตัวเป็นๆนะคะ
มาแล้วบัวหลวงมาแล้ว
เพราะปกตินะเวลาคนไทยมาหาปุ๋ยไม่ได้ถ่ายคลิปไงนี่เป็นครั้งแรกนะคะ
อ๋อใช่ไหมอ๋อถ่ายเดี๋ยวพี่โอนให้
ใช่ใช่ ใช่นี่เป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่ปุ๋ยถ่ายนะเพราะว่า FC ให้ถ่ายด้วย
เป็นไง ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย ดูค่อยล่ำเปล่า
มาชมสวนกันค่ะนะคะ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะคะ ก็เก็บผักนั่นแหละนะคะ
เก็บผักบุ้งเก็บ
เก็บผักบุ้งเก็บโหระพานะคะ
ผักไอ
บักเขือกำลังงามเด้เนี่ยมองเด้เนี่ย
ใบมังลัก เก็บใบมังลัก
บักเขือใครสนใจ FC มาเอาเลยเนี่ยผักงามงามผักบุ้งก็งามเด้
บอกไป
แต่คนนี่บ่ให้คนนี่บ่ คนงามก็บ่ได้ดอกเท่า
ยางเบิ้งคนงาม
โอ้ยพี่ทำร้ายเกษตรกรของน้องมันเลย เดินยังไงเนี่ย
โดนเซ
โอ้โหไอ้ปุ๋ยไม่ได้เจตนาแน่เนี่ยหนู ต้นมะเขือทำร้ายศาสตร์เจ้านะเจ้าหูว่าเจ้าเฮ็ดอีหยังลงไป
ต้นมะเขือ เดี๋ยวมันก็ขึ้นไม่ดอก
เสียดาย
แล้วนี่มันขึ้นอยู่
เนี่ยมันจะแตก
นี่เอา
มะเขือ
ก่อน
บ้านเรา
ไปเสียบมันจะขึ้นเปล่าไอ้ผ่า
มันไม่ขึ้นแล้ว
มัน
เหรอ
ล่ะพี่
ไม่ขึ้น
สอดไอ้ปุ๋ยมันไว้ไอ้ปุ๋ยมันไม่เห็นนะ
แต่ว่า กอมันแตก
มันหลายอยู่เด้สู
โอ้ยเนี่ย
โอเคนะคะชมสวน
ถ้ามันขึ้นเนี่ยได้ขาย
ได้ของแล้วค่อยจะกลับบ้านแล้วเนี่ยค่อยไปละ
ก็ขายโลนึงตั้ง10 เหรียญหน่อยหนู
ไป อะไรอ่ะ
เขือเนี่ยที่
ตัดเอาเด้อ
พี่ซื้อเขายังไม่ได้ให้เงินเขา 71 เหรียญเนี่ย
บายบายนะคะ
สวัสดีค่ะคนไทยไหว้สวยไปสวยสวัสดีค่ะ
เอ้ยน่าฮักแต่เนาะยินดีหลาย <laughs> ดีใจหลายมีคนมายาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย